สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moowan นะครับผมวันนี้เราจะมารับป่าคนใหม่ของ Bacon Time นะครับขอเชิญทุกคนพบกับน้องไมล่าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องไมล่าได้ข่าวว่าน้องกำลังจะมาเป็นป่าคนใหม่ของ Bacon Time เหรอครับ
อ๋อใช่ครับ
คนที่จะมาเล่นป่าให้เบคอนเนี่ยไม่ใช่ใครก็ได้นะน้องชายดูอย่าง ซี อี โอ กายหงิดเขาหลับตาพุนนิด brand ambassador อย่าง Moowan ดีกรีแชมป์โลกเลยนะเว้ย
โอ้ยกดดันเลยอย่างนี้
ฉะนั้นวันนี้น้องจะต้องผ่านบททดสอบให้ได้นะครับพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพี่
บททดสอบที่หนึ่งหลับตาพันนิด objective อะไรก็ได้ขั้นต่ำสามตัวนะน้องชาย
ตั้งแต่ตีเลยเหรอ
อ่ะเลื่อนหรือครึ่งหนึ่งก็ได้
อ่าโอเคครับ
ข้อที่สอง kill ยังไงก็ได้ให้ถึงสิบห้าตัวชิลอยู่แล้วป่า Bacon Time อะเนาะ
โอเคครับ
ส่วนข้อที่สามต้องได้ เอ็ม วี พี ด้วยหลังจบเกมโอเคไหมอันนี้
โอเคครับ
จัดไปงั้นเราไปเจอกันในเกมเลยครับขอตัวโหดๆเลยนะแบบไล่ฆ่ายับๆอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวเล่นนาคอทายาเกมนี้
เอ้ยอายาหลุดด้วย
ยา ขอไม่เจอโลกีพอ
อุ้ย
ขอไม่เจอโลกีพอโลกีพอ โอ้ย
มันเอาหนักจริง
ไหวครับไหวครับไม่เป็นไรผมกินไปละ
คิดแล้วด้วย
โม้ไปงั้นแหละโอ้
อย่างนี้คิวจะถึงสิบห้าตัวไหมเนี่ยตายถึงสิบห้าหรือเปล่า
ไหวไหว
เอาวีคมาดีกว่าเนาะเรือ
เอา execute เลยพี่คิวเยอะเลยพวกเรา
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
เอาจริงเราโดนจับเราตายอยู่แล้วพี่ตายเป็นตายตายเป็นตาย
เกมนี้เราต้องเล่นยังไงครับน้องชาย
ต้องเล่นหนีอเล็กเตอร์อะพี่ไม่เล่นใส่
แล้วมันอเลเตอร์โลมด้วยโอ้โหมันเดินตามเราแน่
อุ้ยนักแข่งเอรันดอร์ สัตว์ตัวเล็กด้วย
อันนี้คือเป็นงานเหรอ
เราเจอตึงแล้วอย่างนี้
เฮ้ยแต่มันไม่ฟาร์มบูด้วยนะเมื่อกี้มันเข้าบนเฉย
ผมใส่อีกกี้ตรงกลาง
อย่าแบบสี่แล้วครับ
ตัว
อุ้ยลั่นแล้วพี่ลั่นแล้ว อุ้ยเอาวะจังหวะแรกเข้าไปต่อเฉยๆ
เอรันดอร์เขาจะกลับมาละ
เพิ่งเพิ่งลืมลืมลืมอยู่บนหัวเพลินมาช่วยตีดีกว่า <laughs> เอ้ยโอ้ทีมโยนป่าเบคอนก็แบกไม่ไหวนะ
อย่างนี้ได้ตึงแล้วเขามีโลกิด้วยแล้วเลยแบบ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไม่ ยังไม่จับด้วย
น้องชายอยากได้ item sup อะไรดีครับ
เปิด map ก็ได้นะพี่เอาแบบแรงๆเลย
โอเคจะไปเป็นแบบ
อุ้ยมันจะจับโอ้ยชีวิตน่ากลัวมากเลยอะ
อุ้ย <laughs> จริงหรือเปล่า
เอ้ยตายอยู่นะพี่โจ
อุ้ยสวย
ไปหนึ่งคิว
หนึ่งคิววะ
นี่อเล็กเตอร์
ฉี ฉี
อุ้ยโหฉีเป็นงานเลย
ฉี
ฉี โอ้โห ฉี ไม่เป็นไรน้องชายช่วยอยู่
อ่ะอุ้ยฉี
ไอเชียชี
โอ้ยสามคนฉี่อยู่ในป้อม ไม่น่ามาแก๊งมาเลย สวยแล้วพี่ ฝึกเกมตามครับฝึกเกมตาม
เก็บตามฝึกเก็บตามไม่เป็นไรไม่เป็นไร โหมันจับยับเลย
ฝึกเกมหน้านะพี่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่เราอย่าท้อครับ
ได้นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราแบกเกมในเกมนี้เราแบกเอง
เราอย่า
เออเราอย่าท้อถอย โอ้โห ล่างก็แตกว่ะน้องชาย <laughs> มันล่ามันล่า
มามามาเรามาอยู่กันสี่คนในฉี
จับ
ฉี
อุ้ย ไม่น่าได้กลางแตก
สาม
เอาว่ะนับหนึ่งครับผม
จับ
เชี่ยโอ้โหเชี่ยโอ้โหทุกสองเลย สกัดสวยมาก
ผมไม่ได้
ผมกลัวโลกิอ่ะเขาไม่จับเลยอ่ะพี่โตทำยังไงเนี่ย
<laughs> ต้องรอคนอื่นไปโดนจับก่อนว่ะ
ได้แล้ว อุ้ยมันอยู่ห่างกันมันอยู่ห่างกัน
รอพี่รอ standby เฮ้ยเพื่อนมันจับแล้วมันจับแล้วเลเตอร์จับ
เดี๋ยวครับพี่
โอ้ยเชี่ยไอเลเตอร์ฟิกแล้วด้วย ไฮอารัมแล้ว เอ็กคิวเลยด้วยกันนับหนึ่งนับหนึ่ง
ครับใช่ครับ
เออ
พี่โตไหวอยู่พี่เราไหวอยู่ สองวิสองวิ
โอเคน้องชาย แตกบอลมาแตกไม่เมติด้วย
สองวิสองวิ
สวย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 
สกัดจากขวา
หูย มันมันได้มีเลเตอร์จับรอจับอยู่ข้างบนอ่ะ
โอ้โหซ้ายก็มีขวาก็มา โอเคจับพี่โอเคแบบนี้ชีวิตพวกเองจบแล้ว
จับแล้ว
พี่มาแล้ว
เรียบร้อย
อุ้ยมีมีแข่งอีกเหรอ
พี่คิวไอเบียร์คิวไอ
อ่านี่ไงแผนเรา
เข้ากรอบละ
เฮีย
ห้าสิบเค
สวยครับสวยครับเรามีมีโอกาสอยู่
เรามีโอกาสอยู่พี่พี่โตอันติกี่วิแล้วครับพี่
อติสิบวิเลย
มาเลยพวก
อติสาม อุ้ยสวยจัด เรียบร้อยอย่างงี้ สวยครับ พายา พายาเรียบร้อยเฮ้ย
ถึงต้องไป
ต้องไปลาด
โซโล่คิว
อย่างงี้
กูยังตายอีกเหรอ
solo queue นะครับเมื่อกี้คือผม solo queue นะ
ไม่ไม่ได้ลาดนะครับ solo queue โหเต็มตากูเลยเมื่อกี้เกมยากมากเลยนะเกมนี้ทุกคนบอกเลยว่าถ้าชนะได้นี่คือสุดยอด
โอ้เขามาเพราะว่าเอรันดอร์
ไม่นะน้องชาย
วาร์ปสิครับพวกเราอ่ะ <laughs> บ๊ายบาย
สู้ครับเป็นกำลังใจให้ครับผมเลเตอร์แอลขวาครับ สวยครับผม อันนี้ไม่ต้องแล้วมั้งนะหลับตาพอดีอุ้ย อุ้ย อุ้ยสวยจัด เชียร์สองหนึ่ง อย่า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 มาตายกับไอ้นี่นะ เอาเอา
โอ้ผมโอ้
เอาไปเลยตายอ่ะ
โดนอะไรตายอ่ะอ๋อผีเสื้อ
โอ้ยโดน
โอ้โห อ้าวแบบนี้
โอ้ย
อุ้ยรอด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 ้
โอ
รอด
เมื่อกี้พี่มี skill สองใช่ไหม
มีมั้ง ไม่พี่ไม่เห็น
<laughs>
stack ผีเสื้อบนหัวเมื่อกี้
ผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน
เฮ้ยเกม bug
Come back come here
อุ้ยโอ้โหลืมขึ้นอุ้ยเชี่ย คือพี่อีกนานเลยน้องฆ่าก่อนเลยอุ้ยอุ้ยสวยสวยจัด
อุ้ยต้องวัดแล้ว
เชี่ยป้อมล่าง เชี่ย พี่ต้องการบ้านก่อน
พี่เตอร์
มาแล้วครับ อย่างนี้แว้นอย่างนี้แว้น
ล่าเลยครับพี่
อย่างนี้ก้อยแว้นดิ โอ้โหไม่ทันได้อันตีเลย มีสองอยู่ครับมีสองอยู่ครับเฮ้ยดอยบน ยังไงยังไง
เดี๋ยวเราสวนเดี๋ยวเราสวนเดี๋ยวเราสวน
โหจุกจุก โอเคครับผม อุ้ยเลเตอร์ เดี๋ยวอุ้ยมันไม่จับ
จับ
ไม่ใช่มันไม่จับ
ไม่ขึ้นมาด้วยอ่ะ โอ้โหเขาเล่นชัวร์มากเลย
เออ
เขามีเกาะสะท้อน
เขากล่าวชนะ
เหมือนเหมือนทีมเขาน่าจะคุยกันแล้วว่ารอจับแค่นาคอสคนเดียว
ตอนนี้มันแหลกแตกแล้วครับทุกคน เราไม่เหลือบ้านไว้คุ้มกันแล้ว
ไหวครับสามทางเราจะแบบ ห้าสิบเค ได้ไหว
<laughs> อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของแผนเหมือนกัน เฮ้ยมันมาเป็นแก๊งเลย
อุ้ย
โอ้เลเตอร์ว่าเราจับรัวๆเลยอะ โอ้ยสวยน้องชายสวยมากมันโลมากโลมาก
ผมมีผมมีเกาะเกิดแล้ว
สวย อย่างนี้มันรีอย่างนี้มันรีมันเห็นเพื่อนโลมันรี โหตอนนี้ก็คือ item ตันแล้วอะ ของน้อง เร็วแรงทะลุนรก
โอ้โห
โอ
โลอเล็กเตอร์มัน
้ย
เอ้ยทรมาน
เชี่ยมันน่ากลัวจัดเลยเลเตอร์ตัวนี้ โอ้โหโดนจับแล้ว เรียบร้อย
ต้องบวกแล้วว่ะไม่งั้นไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยสกัดมันไม่เห็นเราวะอุ้ย อุ้ยตัวจัดเลยน้องโอ้โหตายสองเลยเปิดลูกตาไล่ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
แล้วต้องจบแล้วทีม
สวยจัด
ต้องจบแล้ว
ต้องจบแล้วน้องชายช็อตเนี้ยมันจบแล้วจะจบตอนไหน
ไม่จบวันนี้ไม่จบวันนี้จะจบวันไหน
ใช่ โอ้แต่คลิปไม่มาว่ะ
เอาแล้ว
<laughs> สวยสวยสวย
มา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 เพื่อนพี่ยอมตายเลย
เชี่ยเชี่ย
แม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงเป็นกบเลย
เชี่ย พี่รออยู่พี่แต่อยู่สวยว่ะสวยจัดสวยจัด
มันทรมานว่ะ
เฮ้ยโอ้สวยจัดอะเมื่อกี้โคตรสวยอะคือถ้าชนะนี่คือยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Time เลยอะ
ได้เลยพี่
อุ้ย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  flick เลยน้องชาย flick แล้ว
พ่อมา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 
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนฉี่ฉี่โดนจับแล้วไอ้เชี่ย
โอเคลูกพี่มาแล้ว
ไอ้เชี่ย เชี่ยโอ้ยไหวอยู่ อุ้ยทุเรศเรา สวยว่ะ สิบสี่คิวแล้ว สวน อ้าว เพิ่มโล่แล้วไอ้สวนต่อเชี่ย เชี่ย <laughs> มันว่ะ โอ้โห ข้าขอคารวะ โอ้โห
อย่างนี้จบว่ะพี่
สุดยอดมากน้องชาย Welcome ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Time ครับ โหฆ่าไปสิบหกตายสาม assist ห้า เอ็ม วี พี อีกสุดท้ายแล้วน้องก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับผมสำเร็จไปสองข้อ punish objective ไม่ได้ทำใช่ไหม
ทำไม่ได้
<laughs> เกมมันตึงเกินมันยากมากเลยที่จะหลับตา punish พี่ขอถามคำถามหน่อยแล้วกันนะน้องชายนิดนึงนิดนึง
ได้ครับ
เราเป็นป่าใหม่ของ Bacon Time เนี่ยเรากดดันปะ
ก็นิดนึงครับแต่ว่าแบบไม่ค่อยกดดันมาก
แล้วทัวร์ล่าสุด เอ ไอ ซี ที่จะถึงนี้เราอยากได้ที่เท่าไหร่
ก็ผมเล็งไว้ก็เอาแชมป์ไปเลยพี่
เอาแชมป์เลยเหรอ เอ้ยเพิ่งมาเพิ่งมาไม่กี่อาทิตย์จะเอาแชมป์เลยเหรอ
เอาแชมป์เลยพี่
โอเคได้น้องชายพี่จะอวยพรขอให้น้องได้แชมป์นะครับ
ครับ
ทุกคนครับฝากรายการ เอ ไอ ซี ที่จะถึงนี้ด้วยนะครับผมฝากเชียร์น้องๆทีม Bacon Time ด้วยนะครับโดยเฉพาะน้องไมล่านะครับฝากช่องทางหน่อยครับ
YouTube ไนน์ ที เอช ไมล่าครับ TikTok อายาโนโคจิซาซาสตาแกรมก็ M จุด Y จุด R U ห้าตัวครับใช่ไม่รู้
แล้วปกติ stream ช่องทางไหนครับ
ปกติ stream YouTube ครับ
YouTube อย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่ครับ
ทุกคนก็ไปติดตามไปดูน้องได้นะครับผมได้ที่ทาง YouTube เลยไลฟ์สดก็ขอบคุณน้องไมล่ามากเลยน้องชาย
ครับขอบคุณพี่โต้มากครับ
ขอบคุณมากเลยครับน้องไมล่าบอกตรงๆเลยว่าเกมนี้โคตรโหดโคตรอันตรายจริงๆเพราะว่าเกมนี้น้องเล่นค่อนข้างยากเลยนะครับผม
สนุกมาก
comp อาญานาคอสเจออเลเตอร์จับบอกเลยว่าเล่นยากมากๆแล้วเล่นได้โหดได้ถึงขนาดนี้ก็ขอคาระวะเลยครับป่าใหม่ Bacon Time ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ช่อง Moowan ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ